ปอก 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 มาท่าแม่ มาท่าแม่ หากินใส่มึง ตายใจขาดตายมึงอะ จะไม่มึงคักเนาะ แต่ขี้มูกกูก็หลายก็นี่ ปอก กระเทินหลายมึงก็สิบ่ตายซะโลด เบิ่งดูน้อยๆขิงขิง ใหญ่ก็บ่ใหญ่คือบ้านคือเมืองเขา เดือนหน้านี่กูสิเอาเงินใส่ซื้อเกิบให้ลูก มึงก็บ่ไหลโจกโจให้กูจักหน้อยแน่เนาะโอ้ยหาขวมเอ้ย
เฮ้ย
เอ้า
ไอ้น้องให้
ไปยิงหนูมาจะใส่
เมย มึงมานั่งแผ่เมตตายังก็ต้นยางพาราเลย
เอากระเบิ้งเปียงอายเบิ้งแต่ละหยดแต่ละหยดมันพ่อปอกปอกนี่ไม่มีสามละนี่นี่ เฮ็ดจังไดมันจึงพ่อ
มึงเอาไป
มาใส่หยัง
เอาไป
ว่าสิพาไปยิงหนูติ
กูสิพามึงเป็นโจร
ฮะ
กูสิพามึงเป็นโจร
เป็นโจร ได้อยู่ดีนะห้วยกลับมาคือกันนี่แหละเป็นโจรน่ะ เอาก่อใบสมัครใส่
ไม่สมัคร
เอาใบสมัครเป็นโจรนี่ไหม
ปุ๊บข้ามกูสิใส่แล้วบาทหรอก
ไม่หยัง
เป็นโจรมันไม่ได้กรอกใบสมัครผู้ไหนสิมาเซ็นรับรองให้พ่อมึงอยู่หัน
เอาบ่ต้องใส่จีบบ่ต้องสมัครเสมอหยังติ
โจรนี่เป็นเลยโดยสันดาน
โอ้
มึงสิมาฝากชีวิตไว้กับยางพาราเพราะไอ้เนาะ ไอ้เนาะนี่บอก
ไม่กะเท่านี้แล้ว
มันบ่เป็นยางพาราแล้วนี่
มันยางหยัง
มันเป็นยางพาระไปแล้ว
โอ้
น้ำกะไหลเพราะอีหิอีหิ
กะเบิ่งเปียงมันเป็นภาระอีหลีนี่นี่แม่
เมืองอ้อยบ้านกูปลูกขึ้นมาวันจองหัวหิไข่
โอ้ย
ตัด80ไร่ก็บ่ได้เพราะเครื่องตัน มันเป็นอ้อยอ้อย
ตอนนี้เบิ่งเปียงข่อยนี่เฮ็ดจังไดเงินค้ำตายเลยเด้เดี๋ยวนี้
มึงว่ามันกูเห็นคัก
เป็นจังได
ปลูกมันก็บ่เป็นหัวมันก็บ่แม่นมันเนาะซุมื้อนี่
แม่นหยัง
มันจืดโจโลแล้วหัวก็บ่มี มีแต่ไทบ้านไทเมืองเขาย่างผ่านมาเขาหัวขวนหัวมันกูบ่มีมันขึ้นอยู่ไปแบบนี้อดตายแน่นอน
เฮ้ยเรียบร้อยเด้นี่ใกล้จะตายแล้ว
ไปให้กูสิพาไปจวน พ่อบักนึงอยู่บ้านเฮา เจ้าของสวนยางพาราบ่ฮู้ว่าวัดเอาหยังมาใส่ยางพารามัน ยางพารามันน้ำไหลมันเป็นท่อประปาแตก
อยู่บ้านเฮานี่ติ ไม่ ไปตัว
กูสิพาไปปล้นไปขี่รถเฮา
ลุย มึงละ
มันยังเป็นกัน
ไปเลย ลุยเลยเฮา ฮึบ ไป ลูกพี่ลุย ไปนี่เนี่ย
ไปหยัง
เอาไปปล้นนะแม่
เอาบ่ไปปล้นบ่
จะส่วนคอยไปปล้นเด้เนี่ย
เออกับแม่นอยู่
เอาไปดิล่ะ
เอาขับบ่เป็นแม่
โอ้ ลงมา บัดนั้นว่าจะไปปล้นขับรถบ่เป็น โอ้ สุดไหม คือใส่เต็มเครื่องแบบมาเต็มแท้
เป็นหยัง
เขาจะจำได้ตัวเนาะเจ้าพยานคนจำได้หรือ
มึงบ่เคยมึงล่าสมัยอีเนาะมึงเนาะ
ล่าสมัยยังอีก
มึงบ่เคยได้ยินบ่
ไม่หยัง
โจรในเครื่องแบบ
โอ้โหนี่โจรในเครื่องแบบ
โอ้โห ใช่มาหาพองอย่างเป็นตามันเอา
โอ้ตาเราลืมไปซ่านเราเห็นว่างอยู่ซื้อก็เลยใส่มา
โอ้แม่ตา เจอท้ายปืนกูหรอก
ไป ลุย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 
ว่างไป
ยัง
หมอมึงไม่ว่างไป
ว่าง
ท่านบ้านท่านเมืองจำกูได้แล้ว
สินั่งเดี๋ยวซ้อยสิติ
เอาก็มาปืนมาขากัน
ไป ลุย
กูหังว่าล่ะ น่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่ใส่ปุ๋ยโครงการปุ๋ยนาคราชคู่นี่ สุดยอดเลย กูจะให้สาวสำน้อยมาจาก10อี20อีมึงเนี่ยแต่ละอีมันจะเอาอีละจังใดนี่ กูจะเอาให้มันไถไปน้ำดินนั่น นาคราชคู่จงเจริญแต่มันมีแห้งคักแพ้
นี่พี่
แมง
นี่บ่
แมงแมง
พองที่ล่ะ
อีก
ผมด่าแม่คอยยังอ่ะ
โอ้ยกูว่าแมงแล้วแมงแล้ว
เนี่ย
อ่านมึงเมียงอ่ะ
โครงการนาคราชคู่ ซื้อง่าย จ่ายสบาย
อ่านชัดๆอ่านชัดๆฟังกูสิอ่านให้ฟัง โครงการนาคราชคู่ซื้อง่าย จ่ายสบายมึงอ่านชัดๆภาษาไทยน่ะ
หงอ่าน
เรียนแบบผู้หญิงเรียนแบบผู้หญิงโครงการนาคราชคู่ ซื้อง่ายจ่ายสบายมึงเห็นบอกพ่อลูกมันยืนยกมือแผ่ๆอยู่น่ะ
เสียดำๆเนี่ย
เห็นไหมกูตบก่อนได้มัน
โอ้ครับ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 เอาลุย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 
ค่อยๆค่อยๆ โอ้ย มันแบบ เนี่ยเฮ้ย โทรศัพท์
โอ้ โทรศัพท์มันอย่างนี้
นั่งลงนั่งลง นั่งลง หลวงพ่อโทรมา
โอ้
อัน กราบนมัสการผู้ขาหลวงพ่อ แม่นผู้ขา เพิงอันละ
เออ
อันเอา โอ้ยฉันเพศมื้อนี้ผู้ขาบ่ได้ไปเด้อขาหน่อย ผู้ขามาป่นอยู่ ผู้ขาเลื่อนพรเนาะผู้ขา อันบ่เป็นหยังมื้อแลงป่นแล้วผู้ขาเสียวเนื้อย่างไปถวายจักชุดดอก สาธุสมพรพระ
แกงเห็ดจงไว้เด้อแกงเห็ด
โอ้ยยังไม่อยากนะแกงเห็ดอยู่สาธุผู้ขาเมาเหรียญอยู่
ค่อยๆไปมันจะตึงมันจะตึง
เฮ้ยหยุด
อ้าวมันเป็นหยังอีกบาทนี่
นี่คือการปล้น
อยู่นิ่ง
ปล้นจังไดบาทนี่
หุบปากกันนี่บักจุ๊บป่อง
อย่ายึกยัก
เอ้า ไม่หยังล่ะนี่ปืนบ่นี่
ปืน
เอามาเฮ็ดหยังล่ะบาดนี่
เฮ้ยของมีค่าอยู่ใส่เอามาให้หมดถ้าฉันมึงตาย
ห่วยมันบ่มีแล้ว
เว้ากันดีๆ
มีแต่เงินนี่แหล้วนี่เอานี่เอาคันอยากได้ก็เอาไปซะขายยางมามื้อเช้านี่
เงินขายยางมื้อเช้านี่
ขายยางมื้อเช้านี่เออ
ป้าแต่เป็นหมื่นคนเดียวนี่แม่
หมื่นละเนาะแล้วนี่ขายหน่อยเดียวนึง
ขายเดียวได้เป็นหมื่น
เออ
เฮ้ย เดี๋ยวว่ากูดูถูกเงินถือข้อง
เอา
เงิน10,000นี่ เมียกู ซื้อเลขงวดละ4-5,000
บ่เอาตี
แท่งให้โลกคำละ4,000 5,000เอาขึ้นไป
อ้าวจวนจะได้สมัยใจดีแต่ละเผือง
เฮ้ย เฮ้ย ปิดหน้าให้กูปิดหน้า ฮะ
โอ้ย
ไปมึงไปใจมามึงหูจักถือกูเนี่ยฮะ
โอ้ยฟักแสงไหมากกูกันหูจักดอกกันจังสิ
โอ้ข้านี่สายตาดีแท้ว่ามันเลยมึงกินยาหนังมาลุ่งสายตาวะเอาของมีค่ากว่านี้มาให้กู
บ่มี
เฮ้ยลากข้อมันไป
อยู่ใส
บ่มี
ของอยู่ใส
บ่มี
บ่มีมันบ่มึงต้องเจอสิมา
ไปเคลียร์ความจริง
โอ้ยค่อยๆเนี่ยถอน
ไปเคลียร์ความจริง
โอ้
เฮ้ย
นั่งลง
นั่งลง
โอ้
นั่งลง
ย โอ้ยโอ้ย
นั่งลงไป
เป็นจังไดเดี๋ยวนี้เผืองถ้ามาโคตรแท้
เฮ้ย อย่าย่ำซื้อกูไปบอกมาเดี๋ยวนี้
บอกมาดีๆ
บอกอีหยัง
บอกมามึงใส่หยังยางพาราใส่อ้อยใส่มันใส่เข่ามึงฮะ
บ่มี
บอก ไปเอาถุงยางมาไป
เอามึงต้องเจอ เอาแล้วพี่ แบบตะปุ่มตะป่ำถึงใจ แถมสบู่อีกหนึ่งก้อน400
เฮ้ย แบบตะปุ่มตะป่ำถุงยางอนามัย เอ้า นี่มันถุงยางอนามัยนี่วะเฮ้ย
เออก็ถุงยางไง
อันนี้สบู่รีสอร์ท
เออ
เฮ้ย
ไม่เอา
มึงเอามาคุกมันเหนือท้องวะเฮ้ย
เอา
กูบอกเอาถุงยางมาสุบหัวมัน
โอ้ย
อ๋อต้องถุงยางเดี๋ยวมึงใจเย็นเจอ
คนแน่ไปทางอื่นในถอนไปเอา
ไปเอาถุงยาง
เด็ดเจอเด็ด
มาใกล้ในถอน
หุบปาก
ห่วย
มึงต้องเจอถุงยาง
โมโหจัก มึงโมโหจักกูเสร็จแล้วสุบหัวมันเข้าไป
เอ้ยค่อยๆนะเถิง
เฮ้ยสุบให้มันถือไว้สุบให้มันถือ
สิบอกหรือบ่บอก
เอ้ยบ่บอก
บอกมา บอกมา
บ่บอก
บอกหรือบ่บอก
บ่บอก
บ่บอก
เฮ้ยมันบ่บอกเอาถุงสอง
อ้าวเจอเด็ด
ไอ้เจ้าภาพปากแข็งสุบหัวมันเข้าไป
ฮะ
จะบอกหรือบ่บอก
บอกว่า
บ่บอก
เฮ้ยมันบ่บอกเอาสุดท้ายเอาถุงดำมา
มึงต้องเจอไม่เด็ก
มึงเจอ เอาถุงดำ
มาเด็กถุงดำ
นี่
บอกหรือบ่บอก
บอกหรือบ่บอก
บอกอีหยัง
เจ้าเฮ็ดจังใดต้นยางเจ้าคือไงแท้
โอ้ย
เฮ็ดจังใดมันจังมีน้ำยางหลายแท้
โอ้ยเอาออกเอาแก้มัดแก้มัดสิบอกดอกว่านี่
เฮ้ยมันบอกแล้ว
บอกแล้ววะ
แก้มัดเอาออกบอกแล้วบอกแล้ว
เออต้องเว้ากันดีๆ
เอาแก้มัดแก้มัด สุพักกันมาอีหยังก่อนเด่นซื้ออยากได้ป้นปุ๋ยนี่บ่
เออถูกต้อง
โอ้ยเปิดหน้าออกกูหูจักสุเบิดสุคนแล้วล่ะอยู่นี่
เอา จำได้อยู่เดียวเนี่ย
ฮะ
จำได้ นี่ นี่แหละเนี่ยกูใส่อยู่เดียวนี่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 เห็นบ่นี่
เออ
เอาอ่านเบิ้งกาหมาคู่นี่อ่านเบิ้งนั่นอ่านเบิ้ง
น้ำยางหลายๆกันนี่ตี
แมน
อ้อยลำใหญ่ๆก็ใช่ทุ่มนี่ตี
แมนนี่แหล้ว
เขางามๆก็ใช่ตัวนี้ตี
แมน
มันหัวใหญ่ๆก็ใช่ตัวนี้ตี
ถูกต้องโอ้ย
ไม่หยังก็
นี่อ่านเบิ้งอ่านเบิ้งนั่น
มันนี่
วัสดุปรับปรุงดินตราหมาคู่
อันนี้กับปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองตราหมาคู่คือกันล่ะนี่
อันนี้มัน นาคราชคู่ nbn นวัตกรรมจากธรรมชาติ 100% ผลิตภัณฑ์ปรับปรุง บำรุงดินและบำรุงพืช
แต่ว่าเงินบ่ค่อยมีแหม
มันบ่ยากมันบ่ยากบ่มีเงินนั่นใส่บัตรประชาชนแค่ใบเดียว
เฮ็ดจัง โอ้
บ่ต้องหาผู้รับรองอีกบ่หาผู้ค้ำประกัน
อืม อืม
ไปติดต่อฝ่ายบริหารเพิ่นโลด
เออ
เพิ่นสิจัดให้ดอก
อันนี้ก็แมน
แมน
อันนี้ก็แมน
แมน
อันนั้นก็แมน
แมน
บ่ต้องใส่คนค้ำ
ถูกต้อง
บัตรใบเดียว
ถูกต้อง
โอ้ยเอาว่าท่านว่าที่นะตุ๊ปองตุ๊ปอง
เออ เออ
ให้ผู้หาผิดพลาดไปบ่ว่าสิเป็นไกลว่าจ่าใจ
โอ้
ก็อย่ามีเวรต่อกันในกันทั้งชาตินี้และชาติหน้าเด้
ย
บ่เป็นหยัง
อ โอ้ก็ว่าอยู่
คันถูกจักจังซี่แต่ที่แรกมันก็เป็นหยังจังบ่ถามแต่ที่แรก
ก็ว่าอยู่ใส่หน้ากากมาปานไหนก็ยังจำกูหน้าได้
จำบ่ได้จังใด
จำหน้ากูได้
เออจำหน้ากูได้
เสียงแบบนี้ไผสิจำบ่ได้
เฮ้ย เดี๋ยว
ฮะ
ป้ายอยู่ทางเขา
เออ
โครงการนาคราชคู่
ถูกต้อง
ซื้อง่าย จ่ายสบาย
อ๋อ
แม่นบอกอันนี้บอก
แม่นนั่นแหล้วอยู่ทางเขามาบ่เบิ่งบ่
โอ้ ย นาคราชคู่ซื้อง่าย
เออ
จ่ายสบายใช้แล้วรวยเย้
เย้